สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับรายการสุขภาพดีวิถีตะวันออกกับ OrientalMed วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องสมุนไพรจีนที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ นั่นก็คือหลงต่าน เชื่อว่าหลายคนอาจจะไม่คุ้นชื่อนี้ แต่บอกเลยว่าในทางการแพทย์แผนจีนเนี่ยหลงต่านเซี่ยกานทัง เป็นตำรับยาที่โดดเด่นสุดๆ ในการช่วยดับไฟตับ และชำระความชื้นร้อนของร่างกายเราค่ะ ในมุมมองของการแพทย์แผนจีนนะคะ ตับและถุงน้ำดีของเราเนี่ยมีบทบาทสำคัญมากๆเลย ทั้งในเรื่องของอารมณ์ การไหลเวียนของพลังชี่ และระบบย่อยอาหารของเราด้วย พอเรามีภาวะที่เรียกว่าไฟตับลุกโชน หรือมีความชื้นความร้อนสะสมในตับและถุงน้ำดีขึ้นมาเนี่ย ก็จะทำให้เกิดอาการที่ไม่พึงประสงค์หลายอย่างเลยค่ะ ซึ่งตำรับยาหลงต่านเซี่ยกานทังนี่แหละค่ะ ที่จะเข้ามาช่วยระบายความร้อนและความชื้นออกจากตับและถุงน้ำดีอย่างรุนแรง ถือเป็นตำรับหลักในการรักษาภาวะเกินที่รุนแรงเลยนะคะ ชื่อยาหลงต่านเซี่ยกานทัง ถ้าแปลเป็นภาษาอังกฤษก็คือ Gentiana Long Dan Kao Decoction to Drain the Liver ค่ะ ซึ่งจัดเป็นยาทหารที่ใช้ในภาวะเกินจริง โดยมีกลยุทธ์ในการรักษาคือ เชี่ยหัว เซี่ยหัวตัน ที่หมายถึงตำรับระบายไฟ ระบายตับค่ะ แล้วกลไกการออกฤทธิ์หลักๆ ของตำรับยานี้คืออะไรบ้าง มาดูกันค่ะ หนึ่งเลยคือ เขาจะช่วยระบายไฟส่วนเกินออกจากตับและถุงน้ำดี โดยจะใช้สมุนไพรที่มีรสขมและฤทธิ์เย็นจัดเพื่อดับไฟที่ลุกโชนนั่นเองค่ะ 2 คือชำระและระบายความชื้นความร้อนออกจากทางเดินส่วนล่างของร่างกาย รวมไปถึงการชำระความชื้นความร้อนออกจากซานเจียว ซึ่งเป็นส่วนที่ควบคุมการไหลเวียนของน้ำในร่างกายเราค่ะ และสุดท้ายคือเขาจะใช้หลักการระบายส่วนเกิน และล้างความร้อนออกไปอย่างเด็ดขาดเลยค่ะ ทีนี้เรามาดูส่วนประกอบสำคัญกันบ้างนะคะตำรับนี้เนี่ยมีสมุนไพรถึง 10 ชนิดเลยค่ะ ส่วนใหญ่จะมีรสขมและฤทธิ์เย็นเป็นหลัก เพื่อเสริมฤทธิ์ในการระบายไฟและชำระความชื้นร้อนค่ะ ตัวเอกของเราคือหลงต่านชาว เป็นสมุนไพรหลักเลยค่ะ ที่ช่วยระบายไฟจากตับและถุงน้ำดีกำจัดความชื้นความร้อนจากทางเดินส่วนล่าง มีรสขม เย็นจัด และเข้าเส้นลมปราณตับ ถุงน้ำดี กระเพาะอาหารค่ะ สมุนไพรรองก็มีหวงฉิน ช่วยระบายไฟทำให้ความชื้นแห้ง สงบตับหยาง จือจือ ช่วยชำระความร้อนกำจัดความหงุดหงิด ระบายความชื้นความร้อน มู่ถง ช่วยส่งเสริมการปัสสาวะกำจัดความชื้นความร้อนจากทางเดินส่วนล่าง ยังมีเชอเชียนจือ ช่วยส่งเสริมการปัสสาวะชำระความร้อน และเฉอเซีย ช่วยส่งเสริมการปัสสาวะชำระความชื้นความร้อนเช่นกันค่ะ ส่วนสมุนไพรช่วยอย่างเช่นชัยหู จะช่วยกระจายความร้อนจากการติดขัดของตับ และนำฤทธิ์ยาไปที่ตับและถุงน้ำดี และที่สำคัญคือ ซึ่งตี้หวงกับตังกุยเหวยสองตัวนี้จะทำหน้าที่ปกป้องหยินและเลือดของเราค่ะ เพื่อป้องกันไม่ให้ร่างกายเสียหายจากฤทธิ์ระบายที่แรงและทำให้แห้งของยาหลักๆนะคะ ปิดท้ายด้วยการเฉ่าที่เป็นสมุนไพรประสาน ช่วยควบคุมสมุนไพรอื่นๆ ให้ทำงานร่วมกันได้อย่างดีค่ะ แล้วตำรับนี้เนี่ยมักจะใช้กับโรคหรืออาการอะไรบ้างคะ ส่วนใหญ่จะใช้รักษาอาการที่เกิดจากตับไฟลุกโชน หรือความชื้นความร้อนในตับและถุงน้ำดี ซึ่งมักจะแสดงออกในอาการต่างๆ เช่น ปวดชายโครง ปวดศีรษะ เวียนศีรษะ ตาแดงเจ็บ รสขมในปาก หงุดหงิด ปัสสาวะลำบากและเจ็บปวด อวัยวะเพศบวมและคัน ตกขาวสีเหลืองมีกลิ่น หูตึง หรือหูมีหนองไหล เป็นต้น ตัวอย่างโรคที่รักษาก็มี ไมเกรน ตับอักเสบจากไวรัส ดีซ่าน โรคผิวหนังอักเสบ เช่น กลาก เฮอร์ปีสที่อวัยวะเพศ การติดเชื้อทางเดินปัสสาวะ เช่น กระเพาะปัสสาวะอักเสบ ภาวะอักเสบในระบบสืบพันธุ์ชาย เช่น อัณฑะอักเสบ ความดันโลหิตสูง เป็นต้นค่ะ แต่ถึงแม้ว่าตำรับนี้จะมีประโยชน์มากๆเลยนะคะ ก็มีข้อห้ามใช้ที่สำคัญที่เราต้องระมัดระวัง เพื่อป้องกันผลเสียต่อร่างกายค่ะ ข้อแรกเลย ห้ามใช้ติดต่อกันเป็นเวลานานนะคะ เพราะว่าเขามีฤทธิ์ระบายที่รุนแรงมาก ข้อ 2 ห้ามใช้ในผู้มีภาวะพร่องของหยิน หยาง หรือเลือดค่ะ เพราะฤทธิ์ระบายจะไปทำลายสิ่งที่พร่องอยู่แล้ว ให้ยิ่งพร่องมากขึ้นไปอีก เหมือนกับการบังคับให้คนป่วยที่ขาดอาหารออกไปทำงานหนักๆ จะยิ่งทำให้ร่างกายอ่อนแอทรุดโทรมหนักกว่าเดิมค่ะ และข้อสุดท้าย ควรใช้ด้วยความระมัดระวังในผู้ที่มีภาวะม้ามและกระเพาะอาหารพร่องเย็น เพราะว่าฤทธิ์ขมและเย็นจัดของยาหลักจะไปทำลายหยางของม้าม ซึ่งเปรียบเสมือนไฟใต้หม้อที่ใช้ย่อยอาหารของเราค่ะทำให้ระบบย่อยอาหารอ่อนแอลงได้ อาจเกิดอาการท้องอืด เบื่ออาหารหรือท้องเสียได้ง่าย การให้ยาขมเย็นจัดกับผู้ที่มีม้ามและกระเพาะอาหารอ่อนแออยู่แล้วเนี่ย ก็เท่ากับเพิ่มน้ำแข็งไปบนกองไฟที่กำลังมอดนั่นเองค่ะ ก็หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะคะ ถ้าใครมีอาการเหล่านี้ และสนใจจะลองใช้ตำรับยาหลงต่านเซี่ยกานทัง ก็อย่าลืมปรึกษาแพทย์แผนจีนผู้เชี่ยวชาญก่อนเสมอนะคะ เพื่อความปลอดภัยและประสิทธิภาพในการรักษาค่ะ วันนี้ขอลาไปก่อน และพบกันใหม่ในตอนหน้านะคะ
ถ้าชอบสาระดีๆ
สวัสดีค่ะ
แบบนี้ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดสาระดีๆ จาก OrientalMed ท่านสามารถปรึกษาการใช้ยาสมุนไพรจีนได้ โดยเพิ่มเพื่อน Line @OrientalMed ได้เลยค่ะ